สวัสดีมาที่วัดท่าพระ
9-15 95 จับได้
มา นมัสการ
อะไร
หลวงพ่อเกษรวัดท่าพระงานวันที่ 9-15 มันตรงกับที่ไปเซียมซีไว้เลยเป๊ะเลย3ที่ที่วัดเดียวเนี่ยตรงกัน3ที่เลย ทั้งงาน หลวงพ่อเกษร แล้วก็ไอ้ ท้าวเวสสุวรรณ ตรงกัน3ที่เลยนะจ๊ะจัดไปเลยงวดนี้ฟันธง นะ เอาโชคเอาลาภมาฝาก FC ตรุษจีนแล้ว
เอาอันเดียวไม่เดียวเลย
ลุ้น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 
โอ้ 51หลวงพ่อเกษรให้51 51
พอแล้ว ตัวเดียวพอ
บนล่างเลย เอาอีก
นี่อะไรอ่ะ
เม็ดหนึ่ง 51มีล่าง <laughs> เลขสวยด้วย96
พอแล้ว อันนี้บนอันนี้บน
96
95มีเหรอ
อ๋อ95
โอ้ยตายตาดีเกิน
เรามองแล้วเป็น96 95มองเป็น96เฉยเลย
95
5 95
เอาพอแล้ว
ปีพศอะไรวะ อ๋อ27
ก่อนนี่ไม่เคยเข้ามาได้เลย
หลวงพ่อเกษร โบสถ์ข้างใน สร้างท่อมมา โบสถ์เก่านะโบสถ์เก่า เป็นโบสถ์เก่านะ โบสถ์เก่าเป็นไง สร้างท่อมไป กี่ปีแล้ววะเนี่ย โบสถ์เก่า ลูกเลย เขาเขียนแล้วหยิบอันละ3 ลูก เลข2หรือเปล่า เอาใหม่เลยเลข2มั้ง <laughs> ตัวเลข ดวงไง ดวงไง ดวงมาดิดวงไง <laughs> เลขอะไร มีมองด้วยนะ
เลข3ไปเลข9
เลข9เลข9 9
9เอาใส่ลงไป
อ่ะ 2 9 <laughs> เลข5ตรงกับงานวัดเลย
ยังไม่พอ
เหรอ เหรอ จัดเลย
สวัสดีตรงกันหลายที่เลย
เอาไปจุดที่บ้าน
95 ทั้งนั้นเลย 9515 โบสถ์วัดท่าพระสวยมากเลย เป็นทำ ลายกระเบื้อง สวยงามมาก สวัสดีเฮงเฮงรวยรวย